สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่ออฟกกอกนะคะ วันนี้ก็นี่แหละ เอฟ ซี พายุเข้าตั้งแต่เมื่อคืนนะคะฝนยังไม่ได้หยุดตกนะคะนี่รินปล่อยๆแล้วก็มีหมอกนะคะขึ้นตามภูเขา นี่ที่เราเห็นกันนะคะทุกคนโอ้ ทำไมสวยมากนะคะเนี่ย นี่ เดี๋ยวเราไปกันนะคะเดี๋ยวไปส่องหน่อไร่ก่อนนะคะมีไหม เดี๋ยววันนี้จะเดินทางนะคะไปจำปาดงนะคะ ไปร่วมทำบุญเนาะ วันพรุ่งนี้นะคะวันที่หนึ่งที่บ้านที่วัดนะคะดอนสวรรค์นะคะบ้านจำปาดง นี่พ่อนิ่มไปแล้ว ตัวเล็กเร็วๆ วิ่งพ่อไปก่อนแล้วนะเร็วๆเร็วๆเร็วๆโอ้ยตายแล้วสำรวจถนนนะคะเนี่ยไม่ไปสักที อ่ะเร็ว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  เร็วเร็วเพื่อนเพื่อนไปกันแล้ว พ่อเรียกหน่อย อ่าวิ่งไปแล้วนะคะ ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะคะโอ้ย ชอบแวะแท้เนาะ นี่นะคะมาเลาะดูหน่อไร่เห็นเห็ดปวกนะคะ น้อยนะพ่อ ทำไมมันทำไมไม่เยอะเนาะเห็นสามดอกนะคะโอ้ดอกนั้นใหญ่อยู่นะ นี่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 อันนี้ นี่ใช่เลยนะคะแล้วก็โอ้อีกสองดอกก็อยู่นู่น โอ้สี่ห้าดอกนะคะ เอฟ ซี เดี๋ยวจะให้พ่อนิ่มไปไปเอา
นะครับดูหน่อไม้นะครับนี่ แม่มันเล็ก ลูกมัน
ติดแล้วนะพ่อเอ๋ย
หืม
ตัวเล็กติดแล้ว
ติดก็เดี๋ยวไปเอานะครับหน่อไม้กิมซุงนะครับอันนี้หากินง่ายนะครับ นี่ครับเอา หน่อไม้นะครับกลัว <laughs> เอาแข็งปักเลย
นอนอะไรพ่อร้องแก๊กๆนะ
นก
เหมือนแมงคามเนาะ
นกน้อย
นี่เจออีกแล้วคนละว่างอันนี้สะดอก
เจออีกแล้ว
โอ้ยแข็ง โอ้ยอ่อน
อ่อนโพด
อืมเสียมมันไปเนาะ
โทษเสียมอีก
ฮะ มือไม่เที่ยงเลย
หาหน่อไม้แกงเที่ยงครับ นะครับไอ้นี่ โอ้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  พอล่มแล้ว <laughs> นี่ มาส่องบิ๊กเอ็มเห็นบ่
หมาแต่
นะครับ ไอ้มันเคยกินหน่อไม้อยู่ในสวนนี่มันมาหาหน่อไม้ช่วยหาก็เห็นแล้วนั่นนะ วัดคุยกัด
ดึงแล้วพ่อตอนนี้เอ้าเอ้า
กัดแล้วนั่นนั่น
ให้มาช่วยดึง
นี่นี่กัดเห็นหน่อหนึ่งแล้วแกก็นู่น โอ้ย
ดีที่มันไม่เห่าให้พ่อไปดูน่ะ
อืม บ่ต้องเห่าหน่อไม้เด้อ นะ
ขี้เกียจไปเอาบ่พ่อ
อืมกัดแล้วนี่นี่นี่ ถ้าเข้ากอไหนก็ระวังถ้ามันเห่าเนาะ นู่น พอแล้วพอแล้วมดกัดปากนะออกมาเด้อ
มานมากมานมากเลยบิ๊กเอ็ม
ออกมาออกมา
นี่นะคะหนึ่งหนอ หนึ่งหนอสองหนอสามหนอสี่หนอห้าหนอหกหนอว้า
หกหน่อเจ็ดหน่อ
เยอะมากนะคะ
นะครับมาหาหน่อไม้แต่เช้าวันนี้
นะ เดี๋ยวเราจะ
อาสับมา
อืม
กล้องกระตาลายแล้ว
อืม อืม
เสียมวัดข่อยซะเลย
อืม ลูกน้องพ่อล่ะ เอานี่ก่อน อุ้ย อุ้ยแข็ง
แค่แค่
อุ้ยแข็งอ่อน อ้ว <laughs> อุ้ยอ่อนเกิน อืม อืม
พวกคือหลายใช่หรอ
อืม หน่อไม้กำลังออกนะพ่อเออนี่ขาวแต่โอ้ยงามแต่โอ้ยหลายแค่นี้ โอ้ มีแต่หน่อไม้แบบสวยๆทั้งนั้นเลยมามาให้ดูหน่อย มามามาโอ้ย อันนี้อีกโอ้โห โอ้ยนี่อีก นี่นะคะ เอฟ ซี นี่ เอฟ ซี อีกสองหน่อนะคะขาวๆทั้งนั้นเลย อืม อันนี้อีกหนึ่งหน่อนะคะนี่ เอฟ ซี
นี่นี่
เป็นปลายแล้ว
เออโอ้ย
โอ้ นี่นะคะหน่อเขาแบบโอ้สวยมาก เดี๋ยวแม่จะสับ นี่นะคะที่ขุดได้ เอฟ ซี โอ้ยวันนี้มันๆหน่อยเพราะว่าถ้าเขามาหาแล้วก็ไม่ได้แล้วค่ะนี่นี่นะคะ ก็มีอันนี้ด้วยนะคะหน่อไร่โอ้ นี่ เดี๋ยวสับอีกก่อน
นะ มาชม
โอ้ยบิ๊กเอ็มชอบมากนะมันว่าหน่อไม้หวานมันก็เลยไปกัดนะคะ เออหมานมากเลยนะพ่อต้องพาไปหาหน่อไม้
<laughs> ไอ้เจ้าหน่อไม้อันนี้นะเจ้าหน่อไม้จะไปกลับบ้านนี่นะบ่
อืม ชอบ อีกหน่อเอาได้ไหมเนาะ มันซ้อนกันอยู่เหรอ นี่โอ้ย อืม อืม
โยนออกมา
เห็นอีกแล้ว
ไอ้ขาวๆนี่ได้ซับเอาหรือบ่
ขาวๆของก็ขาดแล้วมัน ปลายมันขาดแล้วขอยเห็ดเมื่อกี้นี่เดี๋ยวดิ นี่อีพ่อปลายมันน่ะ
อืม
โอ้ย โอ้ยหมุนหมดละ นี่ ได้แต่ยอดมัน ไหนเออ เราต้องสะหาหน่อไม้ก็ นี่ไงสองหน่อ โอ้สับได้บ่เด้ อืมอ่อนแต่ อืม
สับยอดอีกแล้ว
อืม
<laughs>
อืม
เห็นอีกแล้วบ่
เดี๋ยวเราก็กบไว้นะคะ
สรุปผลงาน
นี่นะคะหน่อไม้เราหา ได้สองกอนะพ่อ
ว่าหน่อไม้สองกอก็พอแกงอยู่หรอก
โอ้
แกงกินเที่ยงนี่บ่
หายใจหายใจ
บ่แม่นบ่ งูเห่า
เดี๋ยวต้องไปหาอีกนะคะ อืมเก็บใส่เลย ดูใกล้ๆค่ะ เอฟ ซี ป้าดมีแต่หน่อขาวๆนี่นะคะป่ะเดี๋ยวเราไปดูกัน
ขาวโอะโอะอะ
โอ้ย นี่นี่อันนี้เขาเรียกว่าหน่อนางดินนะคะ เนาะพ่อมีแต่หน่อนางดินเนาะ โอ
มันกำลังอ้อก
ย เพิ่งออกนะคะหน่อไม้ไร่เดี๋ยว เอฟ ซี เห็นนี่ต้องอยากสั่งแน่นอน
เดี๋ยว
แต่ว่าเดี๋ยวแม่จับมาจากจำปาดงก่อนเด้อ
ใครสั่งก็อดใจรอซะก่อนเนอะ
ค่ะเดี๋ยวกำลังเริ่มออกนะคะมันยังไม่ได้ออกเยอะเนาะ อืมนะคะหน่อขาวๆอุ้ย
แกงเที่ยงนะหอมหวานได้นะ
อ่อนโซน ยอดขาวๆอยู่นี่พ่อ
อันนี้ก็ซับแต่ยอดเสียมก็บ่มีได้ล่ะบ่มีอย่างเลย
นี่ นี่นะคะเห็ดปวกเอาไปทิ้งไว้ในป่าไผ่
ชวนไผ่
ตัวเล็กไปไหนพ่อ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
อืม ได้ครึ่งตะกร้านะคะ ไปไหนเด้ไอตัว เล็กของเรา นี่นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เอฟ ซี ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
น่าเห็นหลังไวๆอยู่
ก็ขอสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ